สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับ จะมาวิเคราะห์ในส่วนของเทรนของ ETH หรือว่า Ethereum นะว่ามีมุมมองไอเดียสถานขึ้นอะไรบ้าง แล้วก็ไอเดียในการเทรดในวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็หวังว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนี้พอจะช่วยเป็นไอเดียในการเทรดของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดทั้งคริปโตทองคำด้วยกันสามารถกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะครับ ตรงลิงก์ด้านล่างของคลิปได้นะครับ ทางช่องทางถ้าเป็นช่องทาง TikTok ก็คือคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ จะมีในส่วนของตัว LINE แอดอยู่ ก็กดทักเข้ามาสอบถามได้ ส่วนในส่วนของช่อง YouTube นะครับ ก็กดมาที่ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ LINE กลุ่มพูดคุยแผนนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมก็ลองเข้ามาอยู่ด้วยกันได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการหักค่าคอร์สอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองทักเข้ามาดูได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกราฟของ Ethereum กันนะครับ มุมมองของ Ethereum นะครับ เราไล่กันที่ภาพ Time Frame Month นะครับ ภาพ Time Frame Month เนี่ย เราจะพูดถึง segment ที่กำลังลงแล้วก็กำลังมีการ rebound ตรงจุดนี้อยู่ว่ามีโอกาสจบหรือยัง ซึ่งถ้าดูตรงเนี้ย ข้อดีของตัว Ethereum เนี่ย ที่ต่างกับ Bitcoin ที่เห็นก็คือมันมีการยก low นะครับ ก็คือมี low นี้สูงกว่า low ก่อนหน้านี้ แต่ว่ายังไม่มีการยก high แต่ก็ยังดูดีนะ ถ้าเกิดว่ายืนตรงนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่รู้ว่า segment ที่ขึ้นเนี่ยคือขึ้นเป็น A B C หรือเปล่านะครับ ที่เราเคยตามกันอยู่คือ A B C นะครับ ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าขา C เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ย อาจจะเหลืออีกขาหนึ่งหรืออาจจะจบแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็จะไม่ค่อย make sense นะครับ มันอาจจะเป็นแค่ จุดขึ้นย่อยแทนก็คือเป็น A วงเล็บนะครับแล้วอาจจะเป็น A น้อย เป็น B น้อย เดี๋ยวนะ เป็น A B C ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้เพราะว่า C ก็ได้ในระดับดีกรีขั้นต่ำก็คือ 38.2 แต่ว่า C ไม่ได้มี new high นะครับ ไม่ได้มี new high แล้วก็ถ้าจบตรงนี้เลยก็ระวังนะครับว่า อาจจะเจอการปรับลึกได้ครับอาจปรับลึกได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นภาพของตัว อนาคต นะครับ สิ่งที่ต้องมาตามต่อก็คือมาดูว่า segment เนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสจบหรือยัง ซึ่งมันตามได้2ไอเดียนะคือกรณีที่ไม่จบ ก็คือถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็น impulse ก็คือ ขึ้น1นะเหมือนกับ Bitcoin เลยย่อ2 3 4 5 ต้องไปดูว่าขึ้น5จบหรือยังนี่คือไอเดียแรกนะครับ5จบไหม ไอเดียที่2ก็คือถ้ามันยังไม่ได้ขึ้นเป็น wave 5ตรงนี้คือขึ้น4 ขึ้น4ถ้า4ยังไม่จบก็คืออาจจะลุ้นขึ้น5อีกขาหนึ่งประมาณนี้ตอนนี้2ไอเดียแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือกรณีที่ wave 5จบ ถ้า wave 5จบก็คืออาจจะเตรียมปรับ A B C ในภาพที่เรากำลังตามอยู่ก็มุมมองไม่ต่างจาก Bitcoin เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราซูมไปดูภาพย่อยกัน ใน time frame month เนี่ยเรา mark จากจุดต่ำสุดเลยของ segment ที่2เนี่ยจากชุดเนี้ยย่อลงมาเรา mark ไปแล้วก็เพื่อมาไล่ดูชุดนี้ครับ ถ้าเราดูจาก time frame month เราจะเห็นว่ามันเป็นชุดเดียวกันนะครับอาจจะมีการแบ่ง segment ด้วย1 2 3 4 5 segment นะครับเดี๋ยวเราไปดู time frame week จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เรา drop มาดู time frame week เราจะเห็นโครงสร้างค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นก็คือ ในส่วนของตัวราคาเนี่ยมีการแบ่ง segment อย่างที่ผมบอกว่ามี1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment แล้วตรงนี้ก็เกิดสัญญาณ divergence ของรอบ Sto แล้วก็ ในส่วนของ RSI RSI ก็เหมือน ยังไม่เกิดนะเกิดแค่รอบ Sto นะ RSI ยังไม่ได้ confirm ว่าตรงนี้อาจจะเป็น wave 5ส่วนตัวนะยึดหลักตาม RSI มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูตรงนี้ ก็อาจจะยังไม่ได้เป็น wave 5ตรงนี้ก็ได้ก็แปลว่าตรงนี้อาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของคลื่น4ก็คือคลื่น1ย่อ2ตาม2เนี่ย3แล้วตรงนี้อาจจะเป็น4นะครับแล้วก็ขึ้น5อีกขาหนึ่งหรือเปล่า แต่ต้องระวังขนาด size degree ของ4เนี่ย เมื่อเทียบกับ2เนี่ย ปกติถ้ามันใหญ่กว่ามากเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้น5 extension ได้เพราะฉะนั้น ถ้า3เกิดขึ้น3ไปแล้ว3เป็นคลื่นขยายแล้ว5ถามว่าขยายได้ไหมก็เป็นไปได้แต่4ต้องเก็บของนานกว่านี้นะครับ2ถึง3เท่า3เป็นคลื่นขยายเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ยังลุ้นได้อยู่นะสำหรับขาขึ้นเพราะภาพตอนชุดย่อตัวนี้ก็ยังไม่ได้เสียทรงทีนี้วัดรอบของการลงว่าถึงระดับเดกีขั้นต่ำหรือยัง เช็คนิดนึงตอนนี้ก็คือราคายังลงมาไม่ถึงนะก็แปลว่าที่เรามองว่าพัก ตัวลงมาเป็นขา A B C เนี่ยยังไม่ได้ confirm นะเพราะว่าราคายังลงมาไม่ถึงนะครับแต่เราต้องมาตามดู segment ย่อยว่า มีโอกาสลงมาถึงไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ไปดูชุดนี้นะครับจากจุดที่ทำ high สูงสุดนะครับเรา mark ราคาไว้นะครับเพื่อไล่ชุดนี้ลงมาว่าชุดนี้มีโอกาสลงไปเลยได้บ้างซึ่งผมมองว่าก็มีความคล้ายคลึงกับตัวของ Bitcoin นะครับก็คือมองได้2แบบคือลงเป็น non นะครับหรือ impulse ถ้าเป็น impulse เนี่ยผมให้น้ำหนักน้อยเพราะว่า โอเคคลื่นขยายที่ผมเช็คก็คือตรงนี้3ไม่ได้เป็นคลื่นขยายนะยาวประมาณ 138.2 นะครับเนี่ยเช็คแบบเนี้ย เอา1ไปเทียบนะครับยาวความยาวของคลื่น1ไปเทียบกับคลื่น3วัดที่จุดเริ่มต้นของคลื่น2ใช่ไหม มันยาวประมาณ 138.2 ไม่ถึง 160.8 ก็เป็นคลื่น3อนุโลมได้แต่ว่า4เนี่ย คลื่น4เนี่ย overlap หัว1เห็นไหม1ถ้า1อยู่นี่ใช่ไหม4 overlap หัว1 ก็ อาจจะถ้าเป็นไปได้คืออาจจะเป็น terminal ก็แปลว่าแรงซื้อยังเยอะอยู่เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะดีดแรงๆได้หากจบชุดนี้นะครับถ้าเป็น terminal หรือว่าถ้าเป็นตัวลิ่มเหมือนกับที่เรามองของตัว Bitcoin ก็เป็นไปได้อยู่นะก็อาจจะจบที่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นการฟอร์มเพื่อขึ้นต่อ นะครับอันนี้คือข้อควรระวังแต่สิ่งที่ผม concern นิดนึงสำหรับคนที่จะเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long ก็คือไอเดียเดียวกันกับเมื่อวานเลยก็คือ ชุดเนี้ยถ้าราคาจะขึ้นเนี่ยผมอยากให้เราเห็นราคายืนเหนือโซนนี้ก่อนนะครับก็คือ ประมาณ 1,620 เหรียญนะครับควรจะยืนเหนือ 1,620 เหรียญให้ได้ก่อนถ้ายืนไม่ได้ผมมองว่าภาพของการลงเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะลงต่อได้อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือแบบนี้สำหรับใครที่เล่นหน้า buy เล่นได้ไหมเล่นได้แต่ต้องมี stop loss อาจจะวาง stop loss ที่ low นี้ถ้ามองว่าชุดนี้จบนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูอีกทีนึงว่า ชุดนี้มีโอกาสจบไหมก็คือ mark จุดเริ่มต้นมานะเพื่อไล่ดูโครงสร้างเนี่ยถ้าตรงนี้ลงเป็น impulse หรือว่า non เนี่ยมีโอกาสจบตรงไหน ถ้าไม่จบนะครับ เคสนี้ก็จะกลายเป็นภาพก็คือลงเป็นขา A ใช่ไหม rebound B นะครับ แล้วตัวนี้คือขา C ตัวนี้คือขา X นะครับตัวนี้ก็คือขา A อันนี้อาจจะเป็น B หรือเปล่าแล้วก็ลงขา C อันนี้คือกรณีที่ไม่จบแต่ถ้าเคสที่จบก็คืออาจจะจบเป็น A B C D E นะครับเป็นริมแบบนี้นะครับแล้วก็ดีดขึ้น ไม่จำเป็นต้องผ่าน high ก็ได้ถ้าไม่ผ่าน high ก็ระวังลงต่อ นะครับมองประมาณนี้ มองประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาดูต่อก็คือผมเช็คมาแล้วแต่ว่าตรงเนี้ยก็คือเป็น non ได้เพราะว่าตรงเนี้ยราคาไม่ถึง 61.8 มันเป็นการ overlap นิดนึงก็อนุโลมได้เรา drop ไปดู time frame 4 ชั่วโมงเพื่อมาไล่ดูชุดนี้ นะครับไล่ดูชุดนี้ดูว่า มีโอกาสจบได้หรือยังพอไล่ดูชุดเนี้ยสิ่งที่เห็นเพิ่มเติมก็นิดนึงอย่างที่ผมบอกว่า เดิมที่เรามองว่าตัวนี้อาจจะลงมาเป็น impulse คือ1ปรับ2ลง3เร่ง4ลง5เนี่ย5อาจจะจบไปแล้วก็ได้ในเรื่องของขนาด size degree ก้อนเนี่ยเริ่มมีความใหญ่นะเทียบกับก้อนเนี่ยนะครับลองดูก้อนเนี่ยกับก้อนเนี่ยใหญ่กว่ากัน 2-3 เท่านะถ้าดูจากสายตาเนี่ยผมก็เลยมองว่า มีโอกาสนะที่ชุดเนี้ยมันอาจจะจบแค่3ขาไปตรงนี้ไปแล้วแล้วตรงนี้เป็น new cycle ก็คืออาจจะเป็น B นะครับเพื่อลงต่อหรืออาจจะเป็นการปรับเพื่อย่อยกตัวเพื่อไปต่อในภาพ ใหญ่ก็คือมองว่าชุดขาลงนี้จบแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครจะเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long ราคาคูณยืนเหนืออย่างน้อย 1,620 ถึงจะ play safe แล้วรอย่อค่อยหาจังหวะเข้าเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสลุ้นได้แต่ถ้ายังแบบนี้ผมจะให้น้ำหนักของหน้า sell หรือว่าหน้า short มากกว่านะครับ หน้า short มากกว่าก็คืออาจจะเป็นการปรับของคลื่น B ของขา B ก็คือเนี่ยจะเป็น A B C เนี่ย A B C แล้วก็จบ B ชุดเนี้ยแล้วตัวนี้อาจจะลังลง ของขา C ในภาพใหญ่ก็ได้นะครับมองประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราไปดูกรอบการเทรดกัน ผมก็เลยมองว่า ตัว time frame 1ชั่วโมงของตัว Ethereum นะครับถ้าราคานะครับ ย่อลงมานะครับ ย่อลงมามีโอกาสที่จะหลุดนะโซนแนวรับที่มีโอกาสเด้งก็คือโซนนี้นะครับอาจจะเด้งหรือไม่เด้งก็ได้อาจจะเด้งไปเลยไปแบบนู้นเลยก็ได้หรือว่า อาจจะเด้งเพื่อลงต่อมาโซนนี้อาจจะกลับตัวที่โซนนี้ก็ได้ภาพมีประมาณนี้หรือว่าอาจจะมาที่โซนนี้ ก็ได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่า ควรดูแนวรับก่อนว่าตรงไหนมีจุดกลับตัวถ้าโซนนี้ก็อาจจะเข้าที่โซนนี้ถ้าโซนนี้ก็เข้าที่โซนนี้หรือว่าโซนนี้หรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะรอวาง money management รับตรงนี้ไม้หนึ่งไม้สองนะตรงนี้อาจจะ ต้องรอดูการกลับตัวก่อนเพราะมีความเสี่ยงที่อาจจะลงมาตรงนี้ได้ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันกลับตัวเราจะได้เล่นรอบเด้งแล้วก็วาง money management ให้ดีนะครับหรืออาจจะรอการกลับตัวนี้แล้วแต่แผนแล้วก็ไอเดียในการเทรดของแต่ละคนว่า รับความเสี่ยงได้ขนาดไหนในการ cut เพราะจุด cut จริงๆจุดเสียทรงผมมองว่าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันลงได้ถึงตรงนี้เลยถ้าลงนะลงได้ถึงนี่เพราะฉะนั้นถ้ากลับตัวอาจจะกลับตัวได้3ตำแหน่งนี้แหละ ก็ให้เราเลือกเอาแล้วกันว่า รับจุด cut ได้ที่ไหนหรือว่าอาจจะลดขนาด lot size ดูนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้า sell นะถ้าเขาใจดีนะขึ้นไปเนี่ยผมมองว่าโซนแนวต้านตรงนี้ก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อนะ ตรงเนี้ย1595 1605เนี่ย อาจจะย่อลงเลยก็ได้หรืออาจจะย่อยกตัวแล้วก็มาลงตรงนี้ก็ได้ มองประมาณนี้แต่ถ้ามาโซนบนเนี่ยระวังอาจจะเป็นเคส ที่ผมบอกว่ามันทะลุ 1620 อาจจะเป็นเคสของการย่อเพื่อขึ้นแล้วก็ไปต่อก็ได้ มองประมาณนี้เพราะฉะนั้นแนวรับของ Ethereum นะครับที่โซนที่น่าสนใจนะมองโซน 1546 นะครับเป็นโซนแนวรับแรกแล้วก็แนวรับถัดมา 1535 นะครับ ถ้าแนวรับระยะกลางนะก็อยู่ที่ 1518 แล้วก็แนวรับลึกๆเลยก็คือ 1506 นะครับแล้วก็แนวรับที่มองว่าแข็งมากๆเลยก็คือ 1477 แล้วก็ 1492 นะแต่ว่ามีโอกาสลงมาได้หมดนะครับ ขออนุญาตเลื่อนตรงนี้นิดนึงนะ 1475 14 1492อ่ะ แล้วก็โซนแนวต้านนะครับก็คือ 1595 นะครับ 1595 แล้วก็ 1605 นะครับแล้วก็แนวต้านแข็งๆเลยก็คือ 1622 1651 นะอันนี้เป็นโซนที่เราจะเล่นหน้า sell หรือว่าหน้า short มองประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียในการเทรดให้กับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้นะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมากสวัสดีครับ